เทคโนโลยีคือสิ่งที่เรามองเห็นได้จากทุกที่ ทั้งลำโพงบลูทูธ หน้าจอทัชสกรีน การเปิดใช้อุปกรณ์ภายในบ้านด้วยเสียง สมาร์ทเทคโนโลยีช่วยให้เราจัดการธุรกิจได้อย่างยอดเยี่ยม เชื่อมต่อกับผู้คนได้ทั่วโลก ช่วยจัดการระบบขนส่งในเมืองต่างๆ และอื่นๆอีกมากมาย แต่มีสินทรัพย์อย่างหนึ่งที่มีค่าเกินกว่าสมาร์ทเทคโนโลยีจะตามทัน เป็นสินทรัพย์ที่ทุกคนจะยอมจ่ายเงินเป็นพันล้านเพื่อปกป้องมัน เป็นสินทรัพย์ส่วนบุคคลที่ติดอยู่กับเราตลอดเวลา สินทรัพย์นี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถทดแทนได้ และไม่มีตัวเลือกอื่นที่ใช้ได้ และมันเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดที่เราเคยมี แน่นอนว่าสินทรัพย์นี้เป็นร่างกายของเรานั่นเอง ดังนั้นหากเรามีเทคโนโลยีในการปกป้องบ้านของเรา ธุรกิจของเรา และบัญชีธนาคารของเราแล้ว ทำไมเทคโนโลยีไม่ควรจะปกป้องร่างกายของเรา แนวคิดนี้ วิสัยทัศน์นี้ ไอเดียนี้ เป็นสิ่งที่สามารถปกป้องร่างกายมนุษย์ได้จุดประกาย นวัตกรรมที่สำคัญที่สุดที่ปรากฏขึ้นในอุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยีในรอบ ห้าสิบ ปี สิ่งนี้กำลังขยายขอบเขตของ เอ ไอ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ และ Biosensing เทคโนโลยี ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงอนาคตสมาร์ทเทคโนโลยีและการดูแลสุขภาพอย่างที่เราทราบและเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของคนที่เรารักอีกด้วย อีกไม่นานนวัตกรรมที่ล้ำสมัยนี้จะกลายเป็นผู้นำในการสร้างหมวดหมู่ของการดูแลสุขภาพส่วนบุคคล และนั่นไม่มีช่วงเวลาไหนที่ดีไปกว่านี้ ที่จะเข้าร่วมกับโอกาสธุรกิจที่มีมูลค่านับล้านล้านดอลลาร์นี้ คุณจะได้ตื่นเต้นที่รู้ว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี้ คิดค้นโดยนักวิจัยชั้นนำและผู้เชี่ยวชาญทางด้าน เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ และมันก็ได้รับความสนใจจากผู้คนหลายล้านคนทั่วโลก ดังนั้นนี่เป็นโอกาสที่สำคัญของคุณที่จะก้าวสู่การเป็นหนึ่งในผู้นำของตลาดที่มีมูลค่านับล้านล้านดอลลาร์ วางตัวเองในตำแหน่งของจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่ไม่ควรพลาดนี้ และเข้าร่วมกับเราในการปฏิวัติอนาคตของผู้คนทั้งเรื่องสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรง และเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของคนทั่วโลก